ดูแล้วครับ เต็มๆครับ กับปลาช่อนนะครับตัวนี้ ปลาช่อนเล็กนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นหลิวสีทองนะครับผม ก็วันนี้นะครับลมเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลย ตีเหยื่อผิวน้ำเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผม ก็เลยหาหมายที่ใช้ตีเหยื่อใต้น้ำได้นะครับผม ก็เนี่ยครับมาเจอตรงนี้ปากท่อ ตีอยู่ 2-3 ไม้ครับ <laughs> กับปลาช่อนนะครับผม ตัวนี้ผมเอากลับนะครับเพราะว่า เอาไปทำเป็นอาหารนะครับเพราะปลาอ้วนมาก โอเคครับหลิวจัดเต็มสุดยอดมาก